สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซบวันนี้นะคะ มากับพี่สาวนี่พี่จ๋าคนสวย
สวัสดีค่ะ
อันเพื่อนสวนของร้านเนาะ
<laughs>
<laughs> วันนี้ก็มากินข้าวอยู่ที่ตำนานสุรินทร์ค่ะ เป็นร้านของพี่บัวขาวบัญชาเมฆเนาะที่ใครหลาย ๆ คนรู้กันเนาะแล้วก็พี่จ๋าก็เป็นน้องสาวนะคะ มา
มีอะไรบ้างวันนี้
แซ่บๆสั่งมาเป็นหอย คือโดนขี้โม้ไว้เยอะว่าหอยของที่ร้านใหญ่มาก <laughs> สรุปมันหมดแล้วขายดีมากจนหมด นี่ ก็เหลือแต่แบบนี้แต่ว่ายังสด เห็นแต่ว่าเล็ก ๆ นี่คือแบบเนื้อแน่นเด้อ มาพี่จ๋ากินอะไร พี่จ๋ากินซอยจุไป
ได้
อุ้ยใช้มือเลยรุ่นเนี้ยนี่
ชั้นล่าง ต้องใช้มือนี้เหรอ
บอก ใช่ต้องใช้มือเลย
ซุปกินกับอะไร
อ่านั่นละอือหือพี่สาวกินจุหุ่นผักอยู่นู่น
อืม
มาเหมยบ้าง มาค่ะทุกคน เมนูเด็ดของทางร้านซอยจุ อืม อร่อยอ่ะ
อันนี้อร่อยมาก
อืม เกี่ยวขมอำลำเนาะ
อืม
อืม
ลอง อันนี้อะไรคะ
ก้อยขม
ไข่ขม
อือ
ต้องลอง
อืม เนื้อ
อืม
เนื้อนุ่มเนาะ
อันนี้อร่อย
เอาชิมเบิ้ง นี่ค่ะพี่น้อง อุ้ยการจัดจานแบบสวยเนาะกล้วยไม้ทุกอันเลย มา อืม
อันนี้แซ่บวะ
แซ่บเนาะ
แมม อันนี้แซ่บด้วยพี่น้อง ซอยจุ
เนื้อไม่เหนียวเลย
ร้านตำนานสุรินทร์เนื้อนุ่มมาก
เด็ดมาก
อืม
จวดก่อนเลย
จวดอีกแล้ว
อืม ต้องถอน กินหอยก่อน น้ำจิ้มที่นี่เป็นแบบซีฟู้ดถั่วตัดนะคะ ใส่ไปเลย อืม อร่อย เพลงก็ดังแข็ง แย่งลิขสิทธิ์แล้วบัดนี้
ลูกค้า ลูกค้ากำลังเข้าร้าน
อืม
เหมือนเธอต้องไปเพิ่มเสียงนิดนึงไหม
ได้ค่ะ อืม มา อืม เด็ดอ่ะ ลูกโดด
เลยจริง
อืม อร่อยมาก มา
ตัดได้ไหม นะพี่มา
อืมได้ได้ไหม อืม เอ้ยยังไม่กินปูเลย เมนูเด็ดของทางร้านนะคะ เมนูแนะนำ ปู พี่จ๋า ไม่ไม่ พี่จ๋าเอาไม้มา พี่จ๋าเอาไม้มา เกือบลืมไปห้องน้ำฉี่ก็ได้ยินเสียงด้วยนี่ <laughs> มา พี่ปาดูความฉ่ำเด้อ ตำปูม้ามะม่วงนี่เฮ้ยตำมะม่วงปูม้า ตำปูม้ามะม่วง
ยกปูก่อนยกปูมาก่อน
มา เนื้อหวานมาก สดมากจ้า เลิศ อุ้ยเนื้อหวานมาก ชอบใช้มือกิน อืม อร่อย เพลงก็ดังแข็งเนาะ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายนานนะคะทุกคน เนื่องจากลูกค้าก็เข้าร้านเรื่อยๆ แล้วก็ มีเพลง ช่วงนี้ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะทุกคนลูกค้าเข้าแบบแน่นเนาะพี่ปาเนาะแน่นทุกวัน แล้วก็พี่บัวขาวก็เข้าร้านบ่อยด้วยค่ะ เอฟ ซี ก็มาถ่ายรูปเยอะ
ร้านอยู่ไหนบอกด้วย
ร้านอยู่ที่ตลาด ไอ คิว ติดกับตลาด ไอ คิว เลยค่ะ หาง่ายมาก ตำนานสุรินทร์ อืมอืมอืม เด็ดมากซอยจุ หมัก อืม ดู สำลักพริก
น้องไปไหนน้องไม่ได้มาตอนไหน
กี่นาทีแล้วพี่ปา อืมอืมโอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวไปกินต่อละ ก็ ใจพูดไป สำหรับใครที่อยากมาเด้อพี่น้อง มาได้เลยติดกับตลาดไอคิวนะคะ ชื่อว่าร้านตำนานสุรินทร์ นี่ช่วงนี้ก็บรรยากาศดีมาก มีหลายโซน อีกอย่าง เพลงแม่งโคตรมันอะสนุกมากทุกคน ต้องไปจับจองด้านหน้าเวทีนะคะ ช่วงนี้ถ้าไม่ทันก็คือโต๊ะเต็มตลอด โอเคค่ะสำหรับวันนี้จบการรีวิวแล้วนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย